สวัสดีครับ พบกับช่องไฟเยอร์นักกดโน1นะครับ ก็ ต่อกันเลยเนาะรอบนี้จะเป็นเกมสาวถ้ำนะครับ นะอันนี้ก็จะเติมเป็นครั้งที่2เหมือนกันนะครับ รอบนี้ก็ยัดไปเลย 15,000 นะอ่ะมาเริ่มกันเลยทุกคน อย่าลืมช่องเรานะครับ ต้องเทอร์โบเท่านั้น นะครับแล้วก็ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอย่าทำตามนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เอ้า แม่ ฟรีเกมเข้าเฉยเลยจะมาอีกเหรอ ซ้ำไหมแม่นึกว่าจะมาเพิ่ม ไหลต่อไหมล่ะไหลต่อไหมเล่า มาอีก คูณ8แล้ว คูณ10แม่ สาวถ้ำนี่ก็ยังดีเหมือนเดิมเลยนะ อ้าวจะลงมาอีกหรือเปล่า เพิ่มหน่อยไหม เพิ่มหน่อยฟรีเกมแม่นึกว่าจะเพิ่มนะ ฟรีเกมหน่อย มาหน่อยปึ๊บ ฟรีเกมมาเพิ่มไหม มาเพิ่มหน่อยได้ไหมแม่เสียดายนะครับ โอเค หอมปากหอมคอเนาะ ฟรีเกม เออ มาอีกไหมเล่า เต็มกระดานว่ะรอบนี้หูวาย แม่มาเยอะมากนะครับ โอ้โหเต็มกระดานอีกแล้ววายด้านบน วายมาอีก แม่ มาอีกไหม ไหลหน่อยโอ้โหวายมาอีกแล้ว ไหลอีกวายมาอีก น่าโอ้โหตัวใหญ่แตกว่ะ โอ้โห สุดยอดเลย แม่ วายเข้าดีจริงๆ ยิ่งไหลเยอะยิ่งดีนะครับสาวถ้ำเนี่ย ยิ่งคูณเรื่อยๆเลยนะยิ่งไหลเยอะๆเนี่ย เอ้ยเอ้า free game มาอีกแล้ว สุดยอด free spin อย่าทำให้ผิดหวังรอบนี้ คูณตัวคูณเยอะๆหน่อยก็ยังดี มาหน่อย คูณอีก แม่ไม่ค่อยไหลเลยนะ กลายเป็นว่าได้ข้างนอกเยอะกว่า free spin นะครับ แม่รอบนี้ เบาๆรอบนี้เบาๆมาเต็ม เนี่ยคุณผู้ชมด้านนอกเนี่ยมันจะได้รู้สึกว่าสาวทำช่วงนี้นี่ด้านนอกนี่ได้เยอะกว่า free spin อีกนะ วายโอ้โหตัวใหญ่มาวะ มาเราเพิ่มหน่อยดีกว่าทุกคนเพื่อความตื่นเต้นนะ200ไปเลย ไม่โอเคโอ้โหวายคราวนี้แหละ วายใหญ่ด้วย วายใหญ่มาอีกแล้ว วายโอ้โหไหลรัวๆคูณ6แล้วคุณผู้ชม แม่ ได้ด้านนอกนี่เยอะจริงๆ โอ้โหตัวใหญ่มาอีก ตอนนี้เอาอะไรมาฉุดไม่อยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้โหฟรีเกม แม่ ฉุดไม่อยู่จริงๆกับสาวถ้ำ แต่ฟรีเกมข้อดีของมันก็คือประหยัดเงินนะครับได้มากได้น้อยก็ยังดีนะ หมุนแต่ละรอบเราก็ไม่ต้องเสียเงินนะเพราะมันคือฟรีเกม มาหน่อย เดี๋ยวนะ free game เพิ่งได้แค่160เองเหรอเนี่ย แม่ จะไม่ไหลจริงๆเหรอ แม่ น่ารักจริงๆ แม่ น่ารักจริงๆ840กับการ free game นะทุกคน เอาจะมาอีกหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งฮึบลงมา ลงมา ลงมาจริงๆ มาอีก คราวนี้ขอไหลเยอะๆหน่อยได้ไหม โอ้โห <coughs> ขออภัยนะคุณผู้ชม มาอีกตัวเคหน่อย แม่จะเป็นสะพานเชื่อมก็ไม่ได้ เออ เออ เอ้ย รอบนี้เหมือนสวรรค์เป็นใจ เป็นใจมาอีก สุดยอด เป็นไง แม่จากที่บ่นๆนะ ได้มาเป็นหมื่นเลยทุกคน จัดเต็มไปเลยทุกคน มาที่เบ็ด400เออ คูณ5แล้วเว้ย แม่ ไหลมาอีก เออ เออ วายใหญ่มา เออ ตัวเชื่อมมาแล้ว เออ มาอีก เอาฟรีเกมเข้าอีกแล้ว สุดยอดไปเลย แม่ ไหลหน่อยได้ไหมเล่าเข้าฟรีเกมทั้งที ฟรีเกมฟรีแม่ เออมาอีกก็ยังดีเว้ย มาอีกหน่อยมาอีกหน่อย แม่เป็นฟรีเกมที่น่ารักจริงๆ อ้าว แม่ เข้าอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ เออ ต้องลงมาอีก ปึ๊บ มีตัวลงมา โอเค โอ้โหคูณ10คูณ10กันไปเลย รางวัลก้อนโตนะ เออ เอาอีกเหรอ จะมีเพิ่มไหม เพิ่มหน่อย โอ้โห นึกว่าจะมาเพิ่มนะ เออ แม่ หอมปากหอมคอนะทุกคน รอบนี้ สุดยอด เอาละครับ ถ้าไงชื่นชอบก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ